ปวงเทพเทวดาก็จะคอยดูแลปกปักรักษาอุ้มชูเราส่งเสริมเราทุกอย่างที่เราจำเป็นหรือเราปรารถนาหรือบางทีเรายังไม่ต้องการเลยแต่ท่านจะคอยดูแลว่าเราขาดตรงไหนบางทีเรานึก อยากกินอันนี้แค่นึกเฉยๆพรุ่งนี้ก็ได้กินแล้ว อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น การขาดแคลนการลำบากยากจนก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร ก็เพื่อให้เราไม่ต้องไปกังวลกับการต้องดิ้นรนขวนขวาย ให้เรา มีเวลาปฏิบัติเพราะเทวดาก็จะได้บุญจากการปฏิบัติของเราโดยอะไรโดยการอนุโมทนานี่แหละคือที่มาของอารักขเทวดา เทวดาจะอารักขาผู้มีศีลศีลนั้นคือสัจจะ เรียกว่าอริยศีล ตอนนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า เราได้สัมผัสกับเทวดาได้แล้ว วิธีการทดสอบ อันนี้พวกเก่าๆน่าจะรู้ดีก็คือการหาที่จอดรถ วิธีการก็คือเราก็บอกเทวดา หายใจเข้าไปสูดลมหายใจเข้ามาพร้อมกับเสียงนั่งลงเทวดาเราอยากจะจอดรถชั้นที่เท่าไหร่ตรงไหนเราบอกไว้ก่อน ถึงที่ และมันได้ตรงนั้นในสิ่งที่ เราได้อธิษฐานไว้ ต้องทำ3 ครั้งเราจะได้มั่นใจ และที่สำคัญคือ มีพยานไปด้วยอันนี้เราก็จะไม่มีความลังเลสงสัยในสิ่งที่เราสามารถสัมผัสกับเทวดาได้ อันนี้ผู้ ปฏิบัติก็ไปทดสอบ